กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นอีกแล้วนะครับสำหรับนางเอกสวยอย่างโบว์เมลดาที่ล่าสุดนะครับแต่งตัวสวยหยิบไมค์ขึ้นร้องเพลงนะครับแต่ดูว่าชุดของโบเนี่ยจะทำให้หลายคนหลุดโฟกัสในลุคนี้นะครับสาวโบเนี่ยเลือกชุดเป็นชุดเดรสสีเสื้อรัดรูปนะครับท่ามกลางชาวเน็ตเนี่ยที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าน่าจะเลือกชุดผิดค่ะเหมือนลูกหนึ่งเลยถ้าลูกสามจะขนาดไหนโอ้โหดูเหมือนสามชั้นเลยค่ะหุ่นแบบนี้แหละธรรมชาติดีไม่ต้องข้างผอมชอบมากเราว่าหุ่นแบบนี้ธรรมชาตินะดูมีน้ำมีนวลเอาเรื่องนี้สรุปผิดที่มุมกล้องหรือเปล่าหรือผิดที่ชุดนะครับแต่ใดๆเรื่องนี้มันก็แล้วแต่คนคิดนะครับเพราะว่าเรื่องชุดที่ทำให้เข้าใจผิดเนี่ยดาราหลายคนก็เป็นครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับล่าสุดเนี่ยพี่ดาวมยุรีนะครับได้ปักหมุดโพสต์รูปบนอินสตาแกรมนะครับพร้อมแคปชั่นว่าเบื้องหลังการถ่ายงานวันนี้แต่เจอคอมเมนต์แรงนะครับว่าป้านี่ถ่ายรูปในสตูยังใช้แอปฟุ้งฟิ้งไม่เลิกสวยได้แค่นี้แหละซึ่งเจ้าตัวก็ได้มาคอมเมนต์ตอบว่าสมัยนี้ใครถ่ายรูปแล้วไม่ใช้แอปบ้างใช้แล้วสวยขึ้นแล้วยังไงเรียกได้ว่าตอบแบบมีอารมณ์เล็กๆน้อยๆแต่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ครับนอกจากนี้นะครับพี่ดาวยังได้โพสต์อีกว่าใสๆเบาๆก็เจอคนมาคอมเมนต์อีกว่าไหนป้าบอกว่าสวยเพราะการสวดมนต์นี่ติดมีดหมอจนเปิดคลินิกเองเลยปลอมมากอมพระทั้งโบสถ์มาพูดก็ไม่เชื่อทำเอาเจ้าตัวต้องออกมาตอบกลับว่าสวยเพราะสวดมนต์เนี่ยมันจากภายในสู่ภายนอกส่วนเปิดคลินิกเนี่ยเอาไว้ดูแลตัวเองให้หน้าสวยไงคะงานนี้ก็เรียกได้ว่าสวนกลับแบบอีกฝั่งนี่เงียบไปเลยครับก็ถือว่าเป็นการฟาดแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับไม่ได้อะไรรุนแรงยังไงตอนนี้พี่ดาวหน้าเขาก็สวยขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับอย่าไปบูลลี่เธอนะครับ